สวัสดีครับก็วันนี้มาแนะนำพวกเบอร์สายพานนะครับของรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ Pro นะครับสำหรับมือใหม่และมือเก่าที่ ยังไม่รู้ว่าเบอร์สายพาน จุดไหนเป็นเบอร์อะไรนะครับมาดูกันครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็น ที่บอกนะครับเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นการ บำรุงรักษานะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันตัวนี้ก็ จะมีหมายเลขบอกนะครับ ว่า อยู่ตรงไหนนะครับจุดที่หนึ่งนะครับนี่ตัวนี้ สายพาน ตัวเดินนะครับ ใช้เบอร์ ซี ห้าสิบเก้านะครับเบอร์ อ่าเบอร์สองนะครับ อยู่ใกล้กันนะครับจะเป็นอ่า สายพานตัวนวดนะครับแล้วก็ ระยะ ระยะของสปริงปรับตั้งนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นเบอร์นะครับ ไปเบอร์ที่สามนะครับ จะเป็นระยะฟรีของสายพาน return นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสายพาน บี สี่สิบหก นะครับ เบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่จะเป็นสายพานหัวเกี่ยวนะครับ จะเป็น บี ห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็ ระยะ การปรับตั้งของสปริง นะครับ การปรับตั้งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไปเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าก็ จะอยู่จุดนี้นะครับ นี่เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ด นะครับส่วนเบอร์ห้าจะเป็น สายพานตู้นวดนะครับ นี่ ระยะ เป็นระยะการปรับตั้งของสปริงและก็เบอร์นะครับ สี่ ห้าสิบเก้า สองเส้นนะครับ ส่วนหมายเลขหกก็ จะเป็น บี หนึ่งร้อยสี่ นะครับ สายพานสกรูนะครับ ก็เจ็ด บี หกสิบหก นะครับสายพาน ตะแกรงร่อน เบอร์แปดสายพาน ไดชาร์จนะครับสายพานไดชาร์จ เอ สี่สิบจุดห้า นะครับ ระยะ ระยะฟรีนะครับ เจ็ดถึงเก้า มิลนะครับเบอร์เก้า จะเป็นระยะฟรีของสายพาน ขับริ้วนะครับ หรือว่าดาวนั่นแหละครับก็จะเป็น บี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับไปเบอร์สิบก็จะเป็น บี หกสิบแปด นะครับ หกสิบแปด ก็จะเป็น สายพาน ท่อลำเลียงข้าวนะครับ คนถ่ายท่อลำเลียงคนถ่ายนะครับ ก็จะประมาณนี้ การปรับตั้ง ต่างๆนะครับ กี่ชั่วโมงควรปรับตั้งนะครับตัวนี้ก็จะบอกหมดนะครับ แดดส่องหน่อยนะครับ นี่ห้าสิบชั่วโมง ปรับตั้งสายพาน ตัวไหนบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้ ก็จุดอัดจารบีนะครับ แล้วก็บูทต่างๆนะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม